ญาติโยม ญาติธรรมทุกคนทุกท่านวันนี้ก็ รับฟางเนาะเอาฟางที่ ป๋ายง ยงไทยจักรยาน อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองเนาะ ท่านก็มีฟาร์มเนาะฟาร์มก็เลย นะ เอาฟางมาถวายเนาะอ่ามามามา มาวางไว้นี่ว่าจะไปไปซื้อ ไปซื้อกับท่านแต่ท่านไม่ไม่ไม่เอาเนาะ โยมป๋ายงไทยจักรยานเนาะเอามาเรียงตรงนี้ลูก เรียงดีๆเรียงดีๆ
เอาตรงนี้
เออนี่แหละเรียงตรงนี้แหละ อึ๊บ ได้ก็เลยได้ถวายให้เนาะยี่ยี่สิบยี่สิบห้านี่แหละ ยี่สิบห้าโคนเนาะ ไว้ให้ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ไปนอนเนาะ กับ ตรง ของพระสักสิบ สองของแม่ขาวสักสิบสองเนาะ ก็โมทนาสาธุเลี้ยงดีๆลูกเลี้ยงดีๆเนี่ยนี่น่ะ มันที่ตั้งบ่ได้เลยลูก เอาไว้ไปปูนอนเนาะไว้ปูนอนก็โมทนาสาธุเด้อกับโยม ป๋ายงป๋ายงเนาะ ยงไทยจักรยานเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองเนาะ พร้อมครอบครัวเนาะได้ถวายที่นั่ง นะเป็นฟางไว้มาปูนั่งปูนอนเนาะให้ความนุ่มนะ นะให้ความนุ่ม ก็อนุโมทนาสาธุเนาะกับป๋ายง พร้อมครอบครัวเด้อ เอามาทางในก่อนตอนนี้น้ำเจ้าสิไปเฮ็ดรัดเครื่องรัดกลางยังไงเออสัตว์ตัวมาหาเอ้ย ก็โมทนาสาธุกับนิรันดร์เนาะเสียรันเสียรัน กับโยม นาโหลเนาะร่วมช่วยขนกับสามเณรน้องน้ำ พูนสามเณรตาเรานั่งเบิงอยู่คน ออกมาเลยเรา ก็ยี่สิบยี่สิบห้าอันเนาะ อันนี้เอามาก่อน ยี่สิบ เออเลี่ยงเลี่ยงทางผุนนะทางผุนมันติดต้นใหม่นะ เนาะ อโมทนาสาธุเป็นฟางอัดฟางอัด อ่าเป็นฟางอัดเนาะ ก็พอดีเนาะเพิ่นมีฟาร์มวัว อ่า ป๋ายงเพิ่นก็เลยไปอัดมาไว้เนาะโยมป๋ายงเนาะ ได้ยินข่าวว่าไปเยี่ยมหลวงตาสินทรัพย์ด้วยเนาะเพิ่งมา ป๋ายงไปกราบหลวงตาสินไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อุบลเนาะ โมทนาสาธุกับป๋ายงเนาะ แบบนิรันดร์เนาะสาธุสาธุเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกห้าอันเนาะ
แม่นครับ
พรุ่งนี้ก็มาอีกห้าห้าห้าอันเป็นยี่สิบห้า ก็พอดีไว้ใช้ ให้พระเนาะให้ โยมแม่ขาวได้ได้ได้นอนได้พักได้นอนเนาะ
เนี่ยปล่อยป่ะ
เดี๋ยวไม่กวดมาลูกพูดไม่กวดลมอยู่ทางพุ่น เร็ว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  เนาะขโมทนาสาธุเนาะกับโยมป๋ายงเนาะ เอาไปดูฐานพระเนาะไป ดูฐานพระเพิ่มเติม เนาะก็เตรียมไว้รอเนาะเตรียมไว้รอศรัทธาญาติโยมนี่แหละ อืม เตรียมไว้รอ ทำไมไม่ยังคือเป็นน้ำเอเล่เอเล่สบาย จะต้องปล่อยให้มันแห้งหมดแล้วแห้งมันหลบออกให้มันเป็นน้ำ ปล่อยให้มันแห้งพี่ครับ สวยไหม แต่ข้างล่างเนี่ยต้องเฮ็ดมันหยาบหยาบ
มันจะเงามากเวลาเรา มันโดนแสง นี่ก็เงา
ข้างล่างก็กวดกวดออกก็อัดเข้าไปรถได้ไว้นี่ ข้างล่าง อัดนะครับ เนาะก็โมทนาสาธุเนาะกับแม่ครูเนาะพร้อมคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่าน ที่พากันร่วมเนาะร่วมกัน ทำฐานพระ เนาะ ขึ้นมาไว้เนาะ เพื่อเป็นพระประธานเนาะในลานธรรม มันที่อยู่บอกว่านี่น้ำไหลจากจากสันจัง โอ้ยเห็นแนวไหนกับบ่คือแต่บัด ล่างแล้วก็มาอย่าแนวสร้างนี่น้ำไหลจุกๆ สูตรใดอีกวะสูตรเปียกวะ เนาะ ก็อนุโมทนาสาธุเด้อกับแม่ครูเนาะทุกคนทุกท่านแหละญาติโยม ผู้เข้ามาร่วมบุญเนาะ อุทยานก็ดีเนาะ โอ้ยสร้างนี่ วันนี้ก็ทาสีเนาะช่างก็ทาสีวันนี้
โรงนอน
ทางสีลงนอน ทาสี ไปทางโน้นดีกว่าไปเนาะไปอัปเดต สีมีแต่ภายในนะ <laughs> ตั้งแต่ภายในก็เป็นหมื่นแล้วนะ สีห้าถังหกถังเนาะ หมื่นกว่าบาท อ่า
บ้านนอกบ้านนอกดีอ่ะแบบคาวบอยอ่ะ
อ่า ห้าอันก็จะไม่ได้ปูนะ ห้าอันจะมาวางไว้แถวนี้แหละด้านหน้านี่แหละเป็นซุ้ม ซุ้มกองฟาง อยู่แบบเรียบง่ายนะอยู่ตามบ้านนอกคอกนา อยู่แบบเรียบง่าย เห็นเห็นเห็นอันนั้นบ่ล่ะ แนวท่าสีน่ะ โอ้ล่างให้กันได้เด้อหันไหนอ่ะ กระโปรงอันนั้นกระโปรง ปกติกระโปรงอันนี้มันเป็นกระโปรงกระโปรงใส่อัน อันนั้นได้นี่ โปรงใส่อันน้ำเพิ่นสันน่ะแม่กระโถน น่ะลามันเป็นกระโปรงกระโถนอันนี้ แม่นล่างน้ำเด้อ ไปไปอัปเดตโรงนอนเนาะทาทาสีโรงนอน ไปไปพุ่นไปหากวดซอยพ่อใหญ่โหลเนี่ยพุ่น หากวดเจ้าพุ่น แล้ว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  เฮ้ย นั่นเฮ็ดหยังกันอยู่เนี่ย มาเอาเงินไปโรงเรียนบ่ โอ้ยอันย้ำผู้ใดเนี่ย เนาะเอาก็พาไปดูอัปเดตทาสี โรงนอนเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาว่างเลยเนาะ เตรียมสถานที่ไว้ อ่ะก็เหลือด้านบนนะ ด้านบนตรงปิดห้องน้ำ ใครมีกำลังก็มาร่วมด้วยช่วยกันเด้อ ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นห้องน้ำติดแอร์ แอร์ธรรมชาติ ฮะ เอาสวยๆเด้อช่างสีเด้อ อย่าให้มันเปื้อนกระจกไหลเด้อ
ต้องห่วงทางนี้งามยอด
โอ้
ว่าได้ครับ
ฮะ อันไหนบ้านี่
เก็บขึ้นบริษัทเพิ่น
เก็บขึ้นบริษัทเออเก็บออกไปไว้ให้บริษัทเนี่ย
ก็จะไว้ใจเงี้ย
เอาไว้นี่ละ
ของว่า
แม่นคนออกไปไว้ปุ่นก็ได้
ของว่าเดี๋ยว
เสร็จแล้วแม่นบ่
เสร็จแล้ว
เออเอาไปไว้ในโกดังพุ่นละว่าจะใส่คือเก่าหั่นน่ะ
มาที่กันชื่อวันของว่าต้องเดี๋ยวนอกไปให้มันต้องของว่าธรรมดาครับตามทางครับ
บ่พี่ หลายแล้วอันบ่
ได้อยู่ยี่สิบห้องแล้วเพิ่มทำห้องแถว
สมนั้นเฮ็ดได้ไงหั่น
บ้านรัวเลย
ห้องน้ำเฮาถ้าได้อยู่แม่นบ่
ผมได้อยู่เลย
บ่
มันเลย
เออ แท่นสีมันต้องทาสีอะไรให้ไปตั้งเนาะ แถวเลย
บัวไปที่ละ
จังซี่บ่ อ่าดูบรรยากาศเนาะ ใส่มันเข้าไปเด้ออัน
ไหน
นี่ยังคือแข็งกระเดือสิ
แค่นี้ดิ
โอ้ใส่ได้อยู่
แค่นี้ว่า
โอ้เอาเก็บดีๆข้างล่างเอาเนียบๆเด้อข้างล่าง
ครับ
บ่ต้องทาปูกระเบื้องเด้ เอาขาวใส่เลยเพราะกระเบื้องใจสีมาย่ำไหน ถ้าผู้บ่เยินก็
ปูสาดน้ำมัน
ฮะ
ปูสาดน้ำมัน
ก็ยังว่านั่นแหละถ้าไม่เยินก็ตายก่อนนะ ไม่รู้กระเบื้องจะมีเวลาไหนแต่คือเก็บเก็บเก็บเลยนะ
งูใหม่งามๆเลย
อันไหน
กระเบื้อง
เบื้องแบบได้อีก
หกสิบก็มีสี่สิบห้าก็มี ลายงามรุ่นใหม่
โอ้กระเบื้องรุ่นไหม
ครับงามอยู่นี่คือแท้ผม
บ่ อยู่ไสอยู่ในกระเบื้องรุ่นใหม่
ความบักกับวันครับเอาตัวเที่ยว
บ่
แต่พอลองแค่ตะลอกเลย
โอ้กระเบื้องตัวไม้น่ะ อ๋ออ๋อ
ขอรุ่นใหม่นะครับ
โอ้เอาเอาโอ้ยบ่มีเงินไปเบิ่งน้ำเขานี่แล้ว
ทำไมสำไหนบ่มีเงินซื้อก็เก่า
ผู้เฮ็ดมันก็คิด
แม่ใหญ่พร แม่ใหญ่พรเทวดามาแล้ว
ไม่ใช่พรจะมาเอารถหรือมาเมี้ยนขยะให้
มาเอารถ
โอ้ยคือบ่เห็นวัดเห็นว่าจักเทียนเนาะช่วงนี้
เห็น
มาผ้าหมูมาเก็บให้แหน่พี่น่ะ
เออสิมาเมียนออกไปน้ำก้น ไปน้ำก้นเศรษฐีก่อน
แล้วก็สิว่าค้างอย่างน้ำบุญเนาะ
ก้นเศรษฐีเสียอี
ไปน้ำก้นเศรษฐีก่อน
โอ้ไป
ไปเรื่องกฐินน้ำเขาก่อน
บอกผู้ใดขึ้นล็อกของไปเนาะบัดนี้นะ
มันนั่นสุกบ่
ทางเน็ตของเน็ต
บ่ได้อยู่ได้อยู่เปิดแล้วเปิดแล้ว เนาะ อัปเดตเนาะอัปเดต วันนี้ก็น่าจะ จริง วันนี้เฮ็ดสีกิ่งน้ำแม่นบ่
ลงที่จริงครับ
เออเออ
แล้วผมสิไล่ ของน้ำอะไรก็ดี
ได้ได้ได้
เก็บข้างในเห็น
มันมีอยู่ได้ไม้ฟ้อยเก่าๆนี่ตามันเบาๆเด้ ด้ามไม่กวดอ่ะ จ้างกับบ่ยาวปานใดดอกวะ นี่ก็ช่างสุขฝีมือดีช่างสรร วันนี้ช่างสรรจะเป็นผู้สรรสร้างระบายสี ช่างสรรกับช่างสุข ช่างสุขนี่น่าจะจ้างนะเพราะว่าชื่อใจดีถ้าใครชอบชื่อนะช่างสุข สุขทั้งวันทั้งคืน สุขล้น <laughs> สุขล้นสุขล้นเนาะบรรยากาศ บรรยากาศ อุทยานโมกขธรรมก็ฉันเช้าเสร็จเนาะ มารผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเราเอง ไม่ใช่ของใครนะมารผู้มีฤทธิ์อย่าไปหาที่อื่นนะมารคือใจเจ้าของ ถ้ามันหลงเมื่อไหร่ล่ะเป็นมารทันทีแหละ ถ้ามันรู้ว่าหลงก็เออเป็นพระแหละทีนี้ ไปเอาไป
ยังไม่ทำอะไรบ้างเนาะ
อะไรเนาะ
ยังไม่ลงไลฟ์เลยเลย
เดี๋ยวก็มาเนี่ยนะมาชมบรรยากาศเช้าเช้า ที่ลานธรรมสุทธิชุม
อากาศดีนะ
อากาศดีวันนี้อากาศเย็นพอดีเลยเนาะอยากให้มันเย็นเย็นวันนี้แหละ อยากให้มันเย็นเย็นแบบนี้เวลางานประพฤติปฏิบัติธรรมอยากให้มันเย็นแบบนี้ ใบไม้กำลังหล่น เนาะ
โอ้ได้ฟังนะเขาเขากับร้านทำเลยเลย
สวยเลยแหละ เนาะอีกห้าอันก็ไปวางไว้ด้านหน้า ไปเรียงไว้เฉยๆ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแกะ เรียงประดับ ประดับฟาง หรือใครมีก็เอามาได้เด้อเอามาถวายได้เด้อ ใครมีก็สามารถเอามาถวายได้อีกเนาะ ฟางเนาะฟางข้าว ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ง่ายหน่อย ยกไปยกไปเลยมันก็สบาย มันเป็นเวลาไปแกะออกไม่ใช่ได้ได้น้อยๆเลยเนี่ยมันได้เยอะ ได้เยอะ อ่ะก็ อนุญาตลงไลฟ์เนาะลงไลฟ์เด้อศรัทธาญาติโยมเนาะขออนุญาตลงไลฟ์ อืม อ้าวขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะขออนุญาตลงไลฟ์เด้อสาธุสาธุ